เป็นคนกินผักเยอะค่ะอาจารย์แล้วทานแล้วท้องอืดถ้าเราทานพรีไบโอติกจะช่วยได้ไหมคะอาจารย์
เห็นตัวเลขแล้วตกใจนะครับว่าปัจจุบันจากการสำรวจตลาดทั่วๆไปของกลุ่มไทยแพนมูลนิธิไทยแพนหรือกลุ่มไทยแพน
ค่ะ
ที่เขารณรงค์เรื่องสารพิษในผักเนี่ย เขาพบว่าผักใน ท้องตลาดทั่วไปของเราเนี่ยมียาฆ่าแมลงตกค้างเฉลี่ย ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อื
เยอะมากค่ะ
ม
เยอะนะครับไม่ใช่น้อย เพราะฉะนั้นเวลาคุณกินผักเนี่ยคุณมีโอกาสรับยาฆ่าแมลงพวกนี้แล้วไประคายเคืองทางเดินอาหารได้
อืม
เรื่องแรกเลยเรื่องที่สอง
ค่ะ
ผักเนี่ยส่วนใหญ่เป็น โครงสร้างเขาเป็นเซลลูโลส ทางเดินอาหารของเราเนี่ย มันสร้างน้ำย่อยเซลลูโลสไม่ได้ เราต้องอาศัยจุลินทรีย์เป็นคนสร้าง นะครับจุลินทรีย์นี่เขาสร้างเซลลูเลสซึ่งเอาไว้ย่อยเซลลูโลสได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณกินพรีไบโอติกเข้าไปเนี่ยพรีไบโอติกพวกนี้เป็นอาหารสำหรับโปรไบโอติก
ค่ะ
ค่ะ
และมันไม่มียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าแน่นอน เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกใช้ได้สบายพอโปรไบโอติกมีปริมาณมากขึ้น
ค่ะ
เขาก็จะสร้าง น้ำย่อยเซลลูโลสก็คือน้ำย่อยผัก ซึ่งลำไส้มนุษย์ไม่สามารถสร้างเองได้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณกินผักและท้องอืดเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะมีสารปนเปื้อนสูง
อ
ส่วนหนึ่งอาจจะมากเกินแล้วเซลลูโลสไอเซลลูเลสน้ำย่อยเซลลูโลสในลำไส้คุณมันหมด
ืม
โปรไบโอติกที่มีอยู่มันอาจจะน้อยไปสร้างไม่ทัน ตอนนี้คุณลองทานนี่พรีไบโอติกดูแล้วคุณจะพบว่าเอ๊ะปัญหานี้มันเบาลงนะ แต่ไม่ว่าเป็นอย่างไรก็ตามผมไม่เคยแนะนำให้ใคร กินผักสดนะครับ ด้วยเหตุผลง่ายๆ
อืม
ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มาเนี่ย มีอันตรายระยะยาว การผ่านความร้อนจะลดอันตรายได้แน่นอนสุด
ค่ะ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับการล้างช่วยได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืมขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์ก็